สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนลค่ะ เนี่ยก็อยู่กับคำแพงนะคะ ตอนสายๆ คุณออมจะไปไส สงสัยหิวน้ำ ไม่ใช่จ้ะ มาทางพี่ ออม ยังเล่นนี่ยังของเขาเนี่ย คำแพง เฮ้ย บ่เอา อ๋อ หันมุมให้สวยๆ จ้า หูมุมกล้องนำ คำแพงหูมุมกล้องนำ หิวน้ำ หิวน้ำหลาย จักสิหิวหรือจักสิเล่นจ้า เฮ็ดเอง เขาอวยมาก เขามาเปิดเอง แมน เขาหูมุมกล้องน้ำใด ตอนแรกเขาหันดาก นี่เขาเปลี่ยนใหม่ เขาอยากได้มุมสวยๆ แล้วฝ้าวกินฝ้าวกิน พ่อใหญ่มาก่อนเด้อ จักเขาน้อยใจอีหยังพ่อใหญ่ลังเทื่อพ่อใหญ่เอาให้กินน้ำก็บ่กิน พอพ่อใหญ่ย่างหันหลังให้เท่านั้นล่ะ ฟ้าวกินเลยจ้า อันนี้ก็จักแม่นอีหยัง เฟีย เฟียคน กินกินเลย น้ำก็เพิ่งเอามาลงให้จ้า ตอนแรกตักให้ก็บ่กิน ทำท่ามากินหญ้า <laughs> เล่นแล้ว ฮ้อนเนาะ สวยมากก็ฮ้อนจ้า ตอนเช้าๆก็สิเย็นๆแหน่อยู่ เก้าโมง แปดโมง เก้าโมงมาฮ้อนแรง ความสุขของคำแพง ไอ้พ่อมาเอาแมวออกไปเนี่ย ไปอยู่บังบักอันนี้มันมากวนเขา เราเสียวนะมึงนี่อ๋อ แมวก็มาห้องอยู่ทางข้าง ยังไงบ่อยู่เลยสู <laughs> เขาจุ่มเขาก็อันนี้เขากินแล้วแล้วเขาก็พ่อได้ล่ะ
คนนี้ก็บ่ได้ยากดอกบ่ต้อง
อ่ากล้อง <laughs> สาดน้ำให้สร้างมาถือกล้องทั้งพี่เลย น้าออม ผมมีเงินซื้อใหม่เลย อ๋อมันจะค่ะ
บักง้อเอ้ย
จังหวะ มันเป็นหยัง ไปไปเขาไปหาคุณออมไป ค่ะ
ตามใจเลยมาเลย
วันนี้ฟรีสไตล์ของคำแพง
แม่ปวดมาอย่างนี้สิ
มื้อนี้ร้อนแรงอยู่เลยนี่แดดแรงกะด้อ
ก็เปียก มันก็เปียกอย่างนี้นะ อ่า เปียก มันห้อยหัวบวม
อันว่าแมวนี่ก็ตัวอื่นเขาก็ไปนอนกันหมดแล้ว ตัวนี้ก็จะแม่น คันบ่มีคนมันสิมาหาช้างบ่ฮึ
บอ
มันก็บ่กล้ามาติเนาะมาแต่นำคนมึงอย่าย่างเข้าไปหาเขา อ่ารู้จักหลบอยู่ตั่วล่ะ มันย่างไปหาไอ้พาง
มันมาหาเถอะ อีเตี่ยมันหวงกูอยู่เด้อมึงอีเกิดคือเด้อเมื่อวานน่ะมึง
อยู่คนเดียวก็จะเหงาเหงาจักหน่อยพ่อใหญ่ก็สิเหงาแล้ว เขมรบ้านทางข้างเขาก็สิพากันย้ายบ้านแล้ว จักหน่อยก็เหงาเทิงคนเทิงช้างจ้า คำแพงก็ขอบคุณ Fc ที่มาจากเอ่อหมู่ช้างนำกันเด้อจ้า หมู่เอ่อ Fc บัวบาน Fc ผู้ใดแน่นะ Fc มิ่งมงคล Fc หนูดาวก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่เขามาติดตามพังคำแพงจ้าคำแพงกะอยู่นี่ล่ะจ้าอยู่พัทยาตกงานบ่ทันได้เฮ็ดงานดอกจ้าอยู่ยืน อยู่นี่ยามเว็นพ่อใหญ่ก็สิเป็นผู้ไปเกี่ยวหญ้ายามเช้าก็พ่อใหญ่ก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้ มื้อนี้พ่อใหญ่บ่บ่อยู่สิลักอั่นเอาช้างพ่อใหญ่ไปผูกไว้ใต้ต้นไม้จ้ามื้อนี้สิบ่ผูกอยู่เกยเนาะ มันสิร้อนร้อนให้เขาไปรับลมอั่นอยู่นำร่มไม้เอารอให้เขากินหญ้าแล้วให้เขาย่างนำก้นไปว่าซั้นกินแล้วไปคุณ กินแล้วไปจ้าคำแพงเขาก็จะลีลาประมาณนี้ล่ะจ้าคำแพงจอมลีลาฉายาเขาจักหน่อยก็พาไปฮ่มไม้แล้วจ้าโอ้ยบรรยากาศแดดร้อนคักอันดีแน่มันมีลมจ้ะ
มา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 
เอามาบ่ทันได้เอาลงรถ ไปแม่คุณ
ใช้ตะขอใช้ตะขอ
ตะขอนั่นบ่ ตะขอบ่ใหญ่เปลี่ยนใหม่เป็นตะขอยาวแม่แม่พี่อ้ายอยู่เสาอ่ะ
จะร่อนวัตถุมีจิตตกคือแล้วมาไว้เลยครับ
นี่ก็เป็นลูกเขยตาแก้วจ้า
มาเลยมามา
เราก็เลี้ยงช้างอีกตัวหนึ่ง อยู่สวนน้องนุชจ้า มื้อนี้พ่อใหญ่บ่อยู่พ่อใหญ่เพิ่นไปลักไปรับจ็อบ พอได้ค่าน้ำมันไป อั่น ไปเกี่ยวหญ้า เติมไปเกี่ยวหญ้า ก็เลยให้โทรให้เพิ่นมา อั่น เอาช้างไปผูกอยู่ อั่น ต้นไม้จ้ะ ไปอยู่ร่มต้นไม้ ก็สิไปอยู่ร่มต้นที่ว่า อั่น พ่อใหญ่พาเขาไปอาบน้ำไปถูยามมื้อเช้า พอได้อยู่ใกล้แม่ใหญ่นำ แม่ใหญ่ได้โยนหญ้าให้ง่ายง่าย ก็เดี๋ยวจักหน่อยก็สิออกไปเฮ็ดงานแล้ว
ไปแล้ว นี่นี่ไป
ก็บ่ได้อยู่นำเพิ่น ตกงานมาตั้งโดนเราก็สิได้เฮ็ดงานคือกันจ้า ได้เฮ็ดงานได้เดือนหนึ่ง เดือนกว่าสองเดือนนี่ล่ะ เลยบ่ค่อยมีเวลามาหาเพิ่นปานใด หลังหลังนี่เพิ่นก็พากันสอนกันเล่นกล้องถ่ายวิดีโอกันเอง ก็คันได้มาหาก็มาโหลดลงให้เลาอยู่
อยู่มันอยู่น้ำรถคันนั้นมอไซค์คันนั้นแหล้วไผสิเอามา
ไปแล้วคุณออมย่างเร็วๆแล้วมื้อนี้มีรางวัลมีกล้วยมาให้เขานำ มีบ่หลายหรอก
ที่ก็บ่ไปจอดได้ข้างในมันก็ที่ไปจอด
โดนโดน มีรางวัลให้เขาเที่ย ถ้วย ห้าหน่วยสิบหน่วยก็พอมีแรง คือเราอยากกินขนมล่ะเนาะ ถูเลยบัดนี้ อ่านเมามันม่วนขนาด นะคะมื้อนี้ก็ยามเว็นก็สิเอาไว้นี่ล่ะ เพราะว่าห่มจากต้นไม้ก็อันนี้อยู่ อืมห่ม ก็สิไคแหน่กว่าอยู่นั่น
ขาบ่ไป อันนี้แหม
เอาเอาต้นพี่ออม จะสิประมาณนี้ละจ้า โอ้ มันมืด <laughs> ย่อยย่อยย่อย กล้องมันมืด ปรับแสง จ้า จั่งใดก็ฝาก กดติดตามพังคำแพงแหน่เด้อจ้า กดติดตามช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ คำแพงกับ ตาแก้วยายน้อยแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า